AB Collagen ค่ะ เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ สารสกัดเป็นโมเลกุลไตรเปปไทด์ค่ะ จากปลาทะเลจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ดื่มทุกวันจะช่วยเสริมสร้างไขข้อกระดูกของคุณให้แข็งแรงค่ะ
AB Collagen นะคะ นอกจากมีตัวคอลลาเจนแล้วเนี่ยยังผสมรังนกแท้ให้กับคุณด้วยนะคะ ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศไต้หวันถึง 3% เลยนะคะ แล้วก็บำรุงร่างกาย สมองแล้วก็ผิวพรรณให้กับคุณด้วย รวมไปถึงวิตามินซีค่ะ สารสกัดจากผลไม้นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ช่วยดูดซึมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
AB Collagen ค่ะ มาพร้อมขนาด 150 กรัมให้ถึง 2 กระปุกค่ะ ราคาปกติ 3,180 บาท แถมฟรี AB Collagen 50 กรัมอีก 3 กระปุกพร้อมกับถุงผ้าด้วยนะคะ ซึ่งราคาของแถมนั้นอยู่ที่ 2,070 บาทค่ะ แต่รวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่ 5,250 บาทนะคะ แต่ Tiger Shopping ค่ะ ส่งต่อความพิเศษสุดให้คุณในราคาเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้น มีจำนวนจำกัดนะคะ 50 เซตต่อรายการเท่านั้นค่ะ โทรมาสั่งซื้อกับเราได้เบอร์นี้นะคะ 02-351-8000 ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับ AB Collagen นั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าร่างกายของคนเราเนี่ยจริงๆแล้วผลิตคอลลาเจนได้เองนะคะ
อืม
ซึ่งสำคัญมากๆ เพราะเขาจะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับไขข้อกระดูกต่างๆ
อืม
ในร่างกายนะคะ
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเมื่อคุณอายุ 35 ปีขึ้นไป
อืมอืม
คอลลาเจนเนี่ยจะไม่ได้รับการผลิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมเข้าไปนั่นเองค่ะ
อ๋อ ค่ะ
และก็ที่สำคัญถ้าคุณไม่มีคอลลาเจนนะ คุณจะเข้าสู่วัยชราอย่างเต็มตัวเลยแหละ
โอ้โฮคำว่าชรารู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจ
จริง ต้องบอกเลยว่าคอลลาเจนน่ะสำคัญมากจริงๆนะคะ
ใช่ทารารู้ไหมนะคะว่าคอลลาเจนสำคัญอย่างไรนะคะคอลลาเจนเขาเป็นโปรตีนที่มีมากในร่างกายของเราค่ะซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างเขาจะมาสนับสนุนบริเวณข้อต่อไขข้อกระดูกผิวหนังของเราผิวของเรานะคะเล็บผมรวมไปถึงกระดูกของเราให้แข็งแรงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่าคอลลาเจนจำเป็นจริงๆโดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นมากขึ้นต้องเติมเข้าไปเองนะคะเขาไม่ผลิตให้เราแล้วนะคะ
อืม อืม นี่แล้วต้องบอกว่าเนื่องจากว่าคอลลาเจนเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่ามีหลายแบรนด์มากที่จะทำคอลลาเจนออกมา
ค่ะ อืม
แต่แบรนด์ที่คุณเห็นนะส่วนมากแล้วนะคะ มักจะมีสารผสมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแป้งตัว่น้ำตาลปรุงรสปรุงสีปรุงกลิ่นต่างๆ
อ๋อใช อ๋อค่ะ
แต่ต้องบอกว่าคอลลาเจนของ
ค่ะ
AB Collagen ตัวนี้นะคะ คุณดูนะ นี่คือคอลลาเจน pure คุณเห็นเป็นผงสีขาวแบบนี้ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นคอลลาเจน
อืม ละเอียดเลย
pure นะคะแล้วต้องบอกว่า 1 ช้อนเนี่ยก็คือ
ค่ะ
5 กรัม ซึ่งร่างกายเราต้องการเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาก็คือวันหนึ่งคือ 10 กรัมคือ 2 ช้อนนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะชงให้ดูตัวนี้คือคอลลาเจนที่เป็น
อืม
pure คอลลาเจนไม่มีการปรุงแต่งใดๆแต่ใส่รังนกลงไปค่ะ
อืม อุ๊ยนี่ชอบจังเลยรังนกเพราะว่ารังนกบำรุงสุขภาพเราอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ มีรังนกอยู่ข้างในด้วยนะคะ
อา
ซึ่งต้องบอกว่าตัวรังนกที่คุณได้ไปอ่ะเป็นรังนกแท้อบแห้งนะคะแล้วก็บดมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยพอใส่เข้าไปสามารถละลายในน้ำได้เลยทันทีแต่ที่คุณเห็นเป็นตะกอนเล็กๆเห็นไหมข้างล่างแบบนี้อันนี้คือรังนกนะคะใช่
ค่ะ คือรังนกจริงๆนะคะเพราะว่า
อันนี้เป็นรังนกจริงๆ แล้วก็คุณได้ถึง 3% เลยที่อยู่ในนี้แล้วนี่คือเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะที่มีรังนกผสมมาให้ในตัวคอลลาเจนเลย
ค่ะ เยอะนะ ค่ะ อา
เราต้องบอกว่าผสมในน้ำเปล่านะ แต่เดี๋ยวเราจะเทสให้ชิม
อาชิมหน่อยค่ะ
ให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ
แล้วเป็นรังนกอบแห้งจากไต้หวันด้วยนะคะให้เยอะด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะต้องถามทาราแหละว่าดื่มแล้วรสชาติมันเป็นยังไงคะเพราะหลายคนจะชอบกลัวว่ามันจะคาว
ไม่คาวไม่คาวเลย
ไม่คาวนะ
สามารถผสมน้ำเปล่าแบบนี้เราก็ดื่มได้เลย ไม่มีความคาวแต่อย่างใดเลยค่ะ
ทีนี้มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะสำหรับคอลลาเจนของเราเนี่ยเป็นไตรเปปไทด์นะคะอันนี้ดีนะคือไตรเปปไทด์โมเลกุลนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่าและเป็นแนวนอนนะคะถ้าเกิดเป็นมันจะมีคอลลาเจนแบบอื่นที่เป็นแนวตั้งอย่างคือดูดซึมได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะและอีกอย่างนะคะวันนี้นอกจากชงกับน้ำเปล่าใช่ไหมน้ำส้มก็ชงได้อันนี้ก็คือเราจะบอกว่าสามารถชงได้กับอย่างอื่นเครื่องดื่มอื่นใช้
อืม ค่ะ อา อืม อืม น้ำอื่นได หรือ่ว่าอาหารก็ได้บางทีเป็นนมเป็นกาแฟก็ได้สามารถชงได้เหมือนกัน
แบบนี้เลย ค่ะ ใช่ ค่ะและอีกอย่างนะก็คือเขาเพิ่มความพิเศษให้คุณเข้าไปนั่นก็คือเพิ่มประโยชน์ต่อร่างกายเป็นคอลลาเจนเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยนะคะที่ผสมรังนกเข้าไปด้วยค่ะ
ใช่ต้องบอกเลยว่าเขาใส่มาให้ถึง 3% เพราะฉะนั้นคุณค่ะเวลาคุณไปซื้อรังนกราคาแพงที่เป็นขวดเล็กขวดเล็กๆเนี่ยต้องบอกว่าในนั้นมีรังนกผสมอยู่แค่
นี่ ค่ะ ค่ะ
1.1 ถึง 1.4% เท่านั้นเองน้อยมาก
น้อยมาก นะคะอ่ะ แต่เราให้ถึง 3%
อืม
แต่วันนี้ชงในน้ำส้มคือหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าน้ำส้มรสชาติจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ถูกต้องและต้องบอกเลยว่าอย่างเงี้ยก็เป็นการเสริมสร้างวิตามินซีเข้าไปซึ่งต้องบอกว่าในตัว AB Collagen ก็มีวิตามินซีเป็นไงรสชาติเปลี่ยนไหม
น้ำส้มเหมือนเดิมนะคะมีความรู้สึกว่าได้รังนกแล้วได้คอลลาเจนไปด้วยค่ะอันนี้คือต้องบอกทุกคนนะคะว่าดื่มง่ายจริงๆรสชาติดีนะคะดื่มทุกวันนะคะมีประโยชน์มากๆค่ะ
เหมือนเดิม อืม นี่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเราต้องบอกเลยว่าสารสกัดที่เราใส่มาแต่ละอย่างคือเรานำเข้าจริงๆนี่คือใบรับรองนะคะอย่างแรกก็คือ
ยืนยันให้เลยค่ะ
ปลาทะเลน้ำลึกจากประเทศญี่ปุ่นนี่แหละที่เราสกัดคอลลาเจนมานะคะเรามีใบยืนยันรับรองมาแบบนี้อย่างที่สองคือรังนกค่ะตัวนี้เป็นรังนกแท้อบแห้งที่เราได้มาจากประเทศไต้หวันนั่นเองนะคะและสุดท้ายก็คือวิตามินซีค่ะตัวนี้เป็นสารสกัดจากผลไม้นะคะที่เรานำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งต้องบอกว่าตัว
ค่ะ ค่ะ
AB Collagen ตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัลด้วยเป็นรางวัล Beauty Legend 2020 นั่นเองนะคะ
อ๋อนี่ไงรางวัลการันตีนะคะในเรื่องของคุณภาพ
ใช่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์และองค์กรตัวอย่างยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะซึ่งต้องบอกว่ากว่าจะได้รางวัลนี้มาตัวโรงงานก็มีผลนะคะใช่เพราะว่าเรามาบรรจุภัณฑ์ในประเทศไทยค่ะจากโรงงานที่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้ไปแน่นอนว่าได้คุณภาพอย่างแน่นอนรวมไปถึงได้ในราคาที่คุ้มค่าด้วยค่ะ
ของผลิตภัณฑ์เรา อัตราสำคัญนะโรงงาน ค่ะ เป็นคอลลาเจนที่ได้ทั้งคุณภาพนะคะผ่านมาตรฐานอย่างดีมาแล้วแน่นอนว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นส่งต่อสุขภาพดีแบบพิเศษสุดๆให้เลยกับ AB Collagen ค่ะซึ่งมาพร้อมกับขนาด150 กรัมให้ถึง2กระปุกนะคะราคาปกติ 3,180 บาทค่ะแถมฟรีไปเลยกับ AB Collagen นะคะขนาด50 กรัมให้อีก3กระปุกค่ะและยังให้ถุงผ้าไปด้วยซึ่งของแถมนะคะมูลค่ารวมแล้ว 2,070 บาทค่ะรวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนะคะปกติต้องจ่าย 5,250 บาทค่ะแต่วันนี้ Tiger Shopping ค่ะขอส่งต่อความพิเศษสุดให้คุณในราคาคุ้มมากๆจ่ายแค่ 1,090 บาทเท่านั้นนะคะก็ได้ส่งต่อสุขภาพดีให้กับทุกท่านแล้วต้องรีบตัดสินใจแล้วโทรมาสั่งซื้อนะเพราะเรามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะมีแค่50 เซตต่อรายการเท่านั้นค่ะโทรมาสั่งซื้อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 02-351-8000 ค่ะ AB Collagen ค่ะเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะไม่มีสีไม่มีกลิ่นค่ะและสารสกัดโมเลกุลเป็นไตรเปปไทด์จากปลาทะเลประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะดื่มทุกวันค่ะจะช่วยเสริมสร้างไขข้อกระดูกให้แข็งแรงค่ะ
AB Collagen นะคะยังมีส่วนผสมจากรังนกแท้จากไต้หวันถึง 3% เลยนะคะช่วยบำรุงร่างกายค่ะสมองแล้วก็ผิวพรรณของเราด้วยรวมไปถึงวิตามินซีนะคะสารสกัดจากผลไม้ค่ะซึ่งนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะช่วยดูดซึมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายค่ะ
AB Collagen นะคะกับขนาด 150 กรัมให้ถึง 2 กระปุก วันนี้ราคาปกติ 3,180 บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ AB Collagen ขนาด 50 กรัมนะคะถึง 3 กระปุกพร้อมกับถุงผ้าด้วย ซึ่งรวมมูลค่าของแถมแล้วอยู่ที่ 2,070 บาทค่ะ แต่รวมมูลค่าทั้งหมดนี้นะคะปกติต้องจ่าย 5,250 บาท แต่ Tiger Shopping ค่ะ ขอส่งต่อความพิเศษสุดในราคาเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาก็ดีนะคะ ที่สำคัญคุณได้สุขภาพดีอีกด้วยค่ะ รีบตัดสินใจโทรมาสั่งซื้อกับเรานะคะ เพราะมีจำนวนจำกัด 50 เซตต่อรายการเท่านั้นค่ะ โทรมาเลยเบอร์นี้ 02 351 8000 ค่ะ ดูดีไหมคะนี่ต้องบอกว่าคุณจ่ายแค่
อืม
1,090 บาทนะคะ คุณจะได้เซตคอลลาเจนไป ซึ่งคุณสามารถนำมาจัดเป็นกระเช้าแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วแน่นอนว่าคนรับประทับใจด้วยเหมือนเป็นการส่งสุขภาพดีให้ แทนที่เราจะซื้ออย่างอื่นที่ไม่มีประโยชน์นะ ให้ของที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพดีกว่าค่ะ
อืม
และในกระเช้าที่คุณซื้อไปกับเรานะคะ ได้กระปุกใหญ่ 2 กระปุกและกระปุกเล็กอีก 3 กระปุกเลยนะ แล้วเนี่ยยังได้ถุงผ้ากระเป๋าผ้าไปอีกแต่ว่าต้องรีบนะคะ เพราะมีจำนวนจำกัดแค่ 50 เซตต่อรายการเท่านั้นนะคะ
ใช่ ทีนี้เราต้องบอกเลยว่าใน AB Collagen ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
มีส่วนผสมแต่ละอย่างคือมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวคอลลาเจนที่เป็นสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะคะ วิตามินซี แล้วก็รังนกแท้ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจน
ใช่
pure จริงๆเรามาดูกัน นี่คือ
ค่ะ
AB Collagen ที่เราบอก คุณต้องเลือกดีๆนะ เพราะคอลลาเจนตอนนี้ในตลาดมีเยอะหลายแบรนด์มากและส่วนผสมที่ไม่
อืม เยอะมาก
pure เนี่ยเยอะมาก ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจน
ค่ะ
pure แน่นอนเอาคุณดูเลยเห็นไหมเป็นแบบนี้เลยไม่ใส่
อ๋อ
การปรุงแต่งใดๆทั้งสีแล้วก็รสชาตินะคะ แต่ว่าในนี้สิ่งที่เราใส่มาให้คือรังนกนั่นเอง เพราะฉะนั้น1ช้อนอันเนี้ยเท่ากับ5กรัมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเวลาคุณชงคุณอาจจะแบบ ต่อวันที่ร่างกายจำเป็นสำหรับคนที่มีปัญหาประมาณ10กรัมเพราะฉะนั้น2 ช้อนคุณอาจจะใส่2ช้อนไปเลยทีเดียวหรือคุณอาจจะดื่ม2เวลาก็ได้เวลาละ 1ช้อนนะคะซึ่งต้องบอกว่าเวลาใส่ไปแล้วเอ๊ะทำไมเราเคยเห็นว่าใส่ลงไปมันใสเลยเราต้องบอกเลยว่าคอลลาเจนเนี่ยละลายแล้วค่ะแต่สิ่งที่เหลือคือรังนกเพราะตัวนี้นะคะไม่ใช่สารสกัดแต่เป็นรังนกแท้อบแห้งซึ่งบดมานะคะเพราะฉะนั้นเวลาบดมาเขาจะใช้ระยะเวลาในการละลายแป๊บหนึ่งนะคะนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงเห็นว่าเป็นตะกอนเป็นแผ่นขาวๆแบบนี้อันนี้คือรังนกนะคะซึ่งเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใส่มาให้ด้วยซึ่งเราต้องบอกว่าตัวนี้ถึงไม่ใส่รสชาติในการปรุงแต่งใดๆแต่ต้องบอกว่าผสมในน้ำเปล่าแบบนี้สามารถดื่มได้เลยไม่คาวเลยเดี๋ยวเราจะดื่มให้ดูนะคะ
อืม อา ค่ะ ค่ะ อา อืม อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ระหว่างที่ทาราดื่มเนี่ยนะคะ เรามารู้จักส่วนผสมกันนิดนึงนะคะตรงนี้ต้องบอกว่า AB Collagen เนี่ยเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์เป็นไงคะรสชาติเดี๋ยวขอถามก่อน
ไม่คาวเลยดื่มง่ายมากเหมือนน้ำเปล่ายังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
โอเคนะคะ เราจะบอกว่าเขาเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ซึ่งโมเลกุลไตรเปปไทด์เนี่ยเป็นแนวนอนนะคะ แน่นอนว่าดีมากเพราะว่าจะช่วยดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่า แต่เขายังเพิ่มประโยชน์ต่อร่างกายพิเศษกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ เขาเป็นคอลลาเจนเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยค่ะ ที่ มีรังนกผสมอยู่ด้วย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะคะร่างกายของเราจะได้รับรังนกแท้อบแห้งจากไต้หวันเลยค่ะเดี๋ยวจะมาชงให้ดูเมื่อตะกี้ทาราคือชงกับน้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่
นี่น้ำส้มบ้างละกันค่ะ
ที่ชงน้ำส้มเพราะอยากจะบอกว่าหลายๆคนบางทีอ่ะอาจจะดื่มน้ำส้มทุกเช้าอาจจะดื่มนมทุก่เช้ากาแฟทุกเช้าคุณใส่ไปได้เลยไม่ทำให้เสียรสชาติ
ใช ค่ะนี่ ใช่ค่ะดื่มง่ายด้วยนะเอาจริงๆนะคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วนะคะเขาจะหาสิ่งดีๆเนี่ยมาดื่มดูแลตัวเองอยู่แล้วค่ะนะคะนอกจากนั้นนะนอกจากรังนกที่ผสมให้นะคะเขายังมีวิตามินซีด้วยนะอันนี้สำคัญเลยนะ
อืม เพราะว่าตัวนี้จะช่วยทำให้ดูดซึมคอลลาเจนได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งเราต้องบอกว่าในตัวรังนกอ่ะในนี้ใส่ให้ 3% ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเครื่องดื่มรังนกตามท้องตลาดมีแค่
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
1.1 ถึง 1.4 เอง
ซึ่งน้อยมากแต่ในแก้วนี้ได้เยอะที่สุดค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะพอนภัสดื่มไปกับน้ำส้มเหมือนที่ดื่มในทุกๆเช้าต้องถามคำแรกว่ารสชาติของน้ำส้มเปลี่ยนไหม
ไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ
ไม่เปลี่ยนเลย
รสชาติน้ำส้มเหมือนเดิมคือดื่มง่ายมากค่ะเป็นคอลลาเจนที่มีประโยชน์มาก
อืม เพราะฉะนั้น เราต้องบอกว่าตัวนี้นะคะดื่มง่ายแล้วดื่มเข้าไปแล้วมีประโยชน์ยังไงต้องบอกเลยว่าเวลาคุณดื่มคอลลาเจนนะเวลาคุณเติมคอลลาเจนเข้ากับร่างกายเนี่ยอย่างแรกที่เราเห็นถ้าอายุคุณยังไม่เยอะเรื่องผิวเปลี่ยนแน่
ๆค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกก็คือไม่ได้แค่เรื่องผิวอย่างเดียวนะคะในเรื่องของเล็บของผมและที่สำคัญกระดูกของเราไขข้อกระดูกข่องเราข้อต่อของเราด้วย
ใช ไขข้อต่างๆจำเป็นมากนะคะเมื่อไม่มีคอลลาเจนนั่นคืออาการที่เวลาคุณเกิน35ปีไปเริ่มเจ็บเริ่มปวดเริ่มมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลานั่งเวลายืนแบบนี้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าไม่อยากมีอาการแบบนั้นเราก็ต้องลองดูนะคะเติมโปรตีนจากคอลลาเจนเนี่ยเติมคอลลาเจนเข้าไปนะคะแต่เพิ่มความมั่นใจให้โรงงานก็สำคัญมากๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าสารสกัดเนี่ยมาจากต่างประเทศแต่เรามาบรรจุภัณฑ์ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานการผลิตก็มีผลจริงๆว่าจะต้องได้คุณภาพค่ะ
ค่ะ ใช่ วันนี้คุณได้นะคะคุณภาพดีๆจาก AB Collagen แล้วก็ต้องได้โปรโมชั่นที่ดีด้วยเหมือนกันค่ะจัดโปรดีๆให้แล้วกับ AB Collagen นะคะมาพร้อมขนาด150 กรัมให้ถึง2กระปุกเลยค่ะราคาปกติ 3,180 บาทแต่เราแถมฟรีไปด้วยนะคะกับ AB Collagen ขนาด50 กรัมอีกถึง3กระปุกด้วยกันค่ะพร้อมกับถุงผ้าให้ไปด้วยซึ่งมูลค่าของแถมนั้นอยู่ที่ 2,070 บาทค่ะรวมมูลค่าทั้งสิ้นนี้ 5,250 บาทค่ะแต่ Tiger Shopping ค่ะขอส่งต่อสุขภาพดีนะคะเพิ่มความพิเศษสุดในราคาเพียงแค่ 1,090 บาทจ่ายเท่านี้นะคะได้สุขภาพดีกันไปทานยาวนานเดือนครึ่งเลยนะวันนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ50 เซตต่อรายการเท่านั้นไม่อยากจะพลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะรีบโทรมาหาเราเบอร์นี้เลย 02-351-8000 ค่ะ AB Collagen ค่ะ เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นสารสกัดโมเลกุลไตรเปปไทด์ด้วยค่ะ มาจากปลาทะเลจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ดื่มทุกวันค่ะ จะช่วยเสริมสร้างไขข้อกระดูกของคุณให้แข็งแรงค่ะ
AB Collagen นะคะ นอกจากตัวคอลลาเจนเองแล้วเนี่ยยังมีส่วนผสมจากรังนกแท้จากประเทศไต้หวันด้วยถึง 3% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยบำรุงร่างกายค่ะ บำรุงสมองแล้วก็ผิวพรรณของคุณด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีวิตามินซี สารสกัดจากผลไม้นะคะที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ช่วยดูดซึมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับ AB Collagen นะคะมาพร้อมขนาด 150 กรัมให้ถึง 2 กระปุกค่ะ ราคาปกติ 3,180 บาท แถมฟรีกับ AB Collagen ขนาด 50 กรัมอีก 3 กระปุกพร้อมกับถุงผ้าด้วยนะคะ ซึ่งมูลค่าของแถมนั้นอยู่ที่ 2,070 บาทค่ะ ซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่ 5,250 บาทนะคะ แต่ว่า Tiger Shopping ค่ะ ส่งต่อความพิเศษสุดให้คุณในราคาเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นค่ะ มีจำนวนจำกัด 50 เซตต่อรายการเท่านั้นนะคะ รีบโทรมาสั่งซื้อโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ได้เลยที่เบอร์ 02 351 8000 ค่ะ และนี่ก็คือ AB Collagen ที่อยู่ในกระเช้าสวยๆ แบบนี้นะคะ
อ
เรากำลังจะบอกว่าคุณสามารถที่จะส่งต่อสุขภาพดีได้ง่ายๆ
ืม
เพียงแค่สั่งซื้อจากเรา 1 เซตเนี่ยเราก็ไปเตรียมกระเช้าจัดกระเช้าแบบนี้เองเลย แล้วส่งต่อให้กับคนที่คุณรักได้เลย ซื้อไปฝากก็ได้นะคะ เป็นของขวัญก็ได้ค่ะ อันนี้เหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าในนี้นะโอ้โหได้กระปุกใหญ่ไป 2 กระปุกเลย กระปุกเล็กอีก 3 ถุงผ้าอีกค่ะ และที่สำคัญเซตนี้คือสามารถดื่มได้ประมาณเดือนครึ่งเลยนะ ก็คือคุ้มมากๆค่ะในราคาที่คุณจ่ายแค่ 1,090 บาท ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ต้องรีบตัดสินใจเพราะว่าเรามีจำนวนจำกัด 50 เซตต่อรายการเท่านั้นนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วคอลลาเจนน่ะหลายคนทราบดีว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยคือจำเป็นต่อร่างกายนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเขามีขายกันหลายแบรนด์มากๆนะคะแต่ว่าที่เขามีขายกันส่วนมากมักจะผสมและปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นตัว่แป้งตัวน้ำตาลต่างๆซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยคือ
ค่ะ อืม ใช ค่ะ
pure เลยอันนี้คือ pure คอลลาเจนนะคะที่คุณเห็นเพราะฉะนั้นไม่มีสารปรุงแต่งใดๆเลยคุณจะเห็นเลยว่าเป็นสีขาวแบบนี้ แต่สารที่เขาใส่ไม่ใช่ปรุงแต่งแต่เป็นส่วนผสมของรังนกแท้นั่นเอง นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเดี๋ยวเราจะชงให้ดูนะพอใส่ลงไปเนี่ยมันจะมีการละลายที่ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงซึ่งเราต้องบอกว่าการละลายของคอลลาเจนอะเร็วปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่การละลายของรังนกจะช้าหน่อยเพราะตัวนี้ไม่ใช่สารสกัดนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือรังนกแท้ที่อบแห้งแล้วก็บดมานั่นเอง
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าพอใส่ไปคุณจะเห็นเลยว่าจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นๆอันนี้คือตัวรังนกนะคะต้องบอกว่า1ช้อนเนี่ย
อืม ค่ะ
มีปริมาณ5กรัมนะคะนั่นหมายความว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการมากที่สุดนะแม็กซิมัมอยู่ที่10กรัมต่อวันคุณอาจจะดื่มเช้า1ช้อนเย็น1 ช้อนหรือว่าคุณอาจจะดื่มตอนเช้าเลยทั้ง2ช้อนก็ได้แล้วแต่เลยนะคะและอันนี้ต้องบอกว่าสารสกัดของเขานะคะมาจากปลาทะเลน้ำลึกแต่ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อันนี้ไม่มีกลิ่นจริงๆนะคะ
สามารถดื่มได้ง่ายๆเลยแม้กระทั่งผสมในน้ำเปล่าที่ไม่มีรสชาติใดๆเราก็สามารถดื่มได้นะคะ
อืม ค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดคนอีกนิดนึงก็ใช้เวลาไม่ได้นานเลยนะคะในการที่จะทำให้รังนกเขาละลายและดื่มเป็นน้ำใสได้นะคะคาวหรือเปล่าดื่มไปแล้วเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ไม่คาวเลยต้องบอกว่าอันนี้ไม่คาวเลยและที่สำคัญเนื่องจากว่าน้ำเปล่ายังไม่คาวเพราะฉะนั้นคุณสามารถผสมในน้ำอื่นได้เลย
อืม ดื่มง่าย น้ำอื่นก็ผสมได้นะคะแต่เรากำลังจะบอกว่าส่วนผสมของเขาสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าส่วนผสมของเขาเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นี่อธิบายนิดนึงนะคะเขาบอกว่าไตรเปปไทด์เนี่ยจะดีมากๆเพราะว่าเขาจะเป็นโมเลกุลขนาดที่เล็กมากๆและสามารถช่วยดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่านะคะและยังเพิ่มประสิทธิภาพให้กับร่างกายมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยการใส่รังนกเข้าไปอีกค่ะอันนี้อย่างที่เรารู้ว่ารังนกเนี่ยจะช่วยดูแลสุขภาพบำรุงสุขภาพได้นะคะและเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่เขาใส่รังนกเข้ามาเพราะฉะนั้นแหมแล้วก็ที่สำคัญคือชงได้กับหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำส้มหรืออะไรก็ได้นะคะบางคนทานกับข้าวเขาก็ใช้คอลลาเจนเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ จริง อา ใช่ใส่เข้าไปในอาหารก็ได้นะคะนอกจากรังนกก็ยังมีสารสกัดจากวิตามินซีก็คือช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมคอลลาเจนได้ดีขึ้นซึ่งต้องบอกว่ารังนกตัวนี้เป็นรังนกแท้อบแห้งจากประเทศไต้หวันและให้มากถึง
ใส่เข้าไป ค่ะ ค่ะ
3% ในขณะที่เครื่องดื่มรังนกที่คุณซื้อกันขวดหนึ่งแพงๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยค่ะเขามีรังนกผสมแค่
เยอะนะ ค่ะ ค่ะ
1.1 ถึง 1.4% เท่านั้นเอง
อ๋อใช่ คือเอาจริงๆเราก็อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ใส่ให้เราเยอะๆหน่อยเนาะเราจะได้คุณประโยชน์แบบเต็มที่อะอย่างแก้วนี้นะคะน่ะขอใส่กับน้ำส้มเพราะฉะนั้นลองดื่มดูได้เลยนะคะ
อืม นี่ต้องบอกเลยว่าใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรก็ไม่เปลี่ยนรสชาติ
อืม อืม
ใช่ไหมน้ำส้มยังมีรสชาติของน้ำส้มอยู่
ก็เป็นน้ำส้มปกติเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคอลลาเจนเขาเพียวบริสุทธิ์จริงๆมันก็จะไม่มีสีไม่มีกลิ่นก็พูดง่ายๆดื่มง่ายนะคะชงกับอะไรก็ได้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะทีนี้เราต้องบอกเลยว่าสารสกัดที่เราบอกมาว่านำเข้าเราก็มีใบรับรองที่จะยืนยันมาได้อย่างแรกเลยคือตัวคอลลาเจนคอลลาเจนเราได้จากคอลลาเจนปลาทะเลน้ำลึกประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นอันนี้คือใบที่จะรับรองว่าปลามาจากที่ญี่ปุ่นจริงๆนะคะรวมไปถึงตัวนี้อันนี้คือรังนกค่ะรังนกแท้อันนี้มาจากประเทศไต้หวันนะคะซึ่งเราก็มีใบรับรองแบบนี้ด้วยและสุดท้ายก็คือวิตามินซีค่ะซึ่งต้องบอกว่าตัววิตามินซีนี้นะคะนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เขายังได้รางวัล Beauty Legend
มีรางวัลด้วย
2020ด้วยใช่เป็นผลิตภัณฑ์และองค์กรตัวอย่างยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งต้องบอกว่ากว่าจะได้รางวัลนี้มาไม่ใช่แค่สารสกัดอย่างเดียว
ค่ะ
รวมไปถึงตัวโรงงานของเขาด้วย
ใช
เพราะสารสกัดเนี่ยนำเข้ามานะคะแต่ว่านำเข้ามาบรรจุภัณฑ์ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ
่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรงงานก็ต้องได้มาตรฐาน ถึงทำให้ได้รางวัลมานั่นเองค่ะ คุณไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลย
ใช่นะคะ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามาในโปรโมชั่นที่คุ้มค่าจริงๆ
มั่นใจในเรื่องของคุณภาพแล้วทีนี้นะคะส่งต่อสุขภาพดีให้คุณเลยกับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆให้กับแฟนๆ Tiger Shopping นะคะวันนี้กับ AB Collagen ซึ่งมาพร้อมขนาด150 กรัมนะคะให้ไปถึง2กระปุกเลยนะคะราคาปกติ 3,180 บาทค่ะแถมฟรีกับ AB Collagen นะคะขนาด50 กรัมให้คุณอีก3กระปุกพร้อมกับถุงผ้าด้วยค่ะซึ่งมูลค่าของแถมนั้นจะอยู่ที่ 2,070 บาทค่ะแต่ถ้ารวมราคาทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนะคะปกติคุณต้องจ่ายกันอยู่ที่ 5,250 บาทนะแน่นอนวันนี้ Tiger Shopping ค่ะขอส่งต่อความพิเศษสุดให้คุณในราคาเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นเองวันนี้อยากให้คุณมีสุขภาพที่ดีค่ะต้องรีบโทรมานะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้กับเราได้แต่ต้องรีบนะมี50เซตต่อรายการโทรมาเบอร์นี้นะคะ 02 351 8000 ค่ะ
เราต้องบอกว่านี่คือคุ้มค่ามากแล้วคุณได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าคุณสามารถซื้อมา 1 ชุดแล้วไปจัดแต่งกระเช้าได้เลย
ค่ะ
หรืออยากได้กระเช้าใหญ่แบบนี้คือ 2 เซตนะคะแล้วเราต้องบอกว่าสำหรับใครก็ตามแต่ที่แบบร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม อืม
แต่คุณอยากเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายคุณอาจจะกินแค่วันละ
ค่ะ
1 ช้อน ซึ่งถ้าคุณกินวันละ 1 ช้อนนั่นหมายความว่าใน 1 เซตเนี้ยคุณสามารถกินได้ถึง 3 เดือนเลยนะคะสำหรั่บตัวนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือคุ้มค่ามากจริงๆสำหรับราคาคอลลาเจนในท้องตลาดทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
ใช ค่ะนะคะต้องบอกว่า ในตลาดนี่มีหลายแบรนด์มากจริงๆแต่วันนี้เราสองคนเลือกมานะคะให้กับหลายๆคนนะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะกับแบรนด์ของ AB Collagen ซึ่งเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ใส่รังนกเข้าไปด้วยนะคะรับรองว่าเปอร์เซ็นต์ของเขาก็ให้เยอะด้วยส่งมอบความดีแล้วก็สุขภาพดีๆแบบนี้ดีกว่านะคะปกติซื้ออย่างอื่นให้คนรับก็จะแบบก็ได้ใช้แต่ว่าถ้าส่งสุขภาพดีให้จะดีซะกว่านะคะ
ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกำลังเลือกหาตัวเสริมช่วยสุขภาพอยู่แล้วต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะดีมากแล้วก็คุ้มค่ามากจริงๆ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นแต่คุณต้องรีบโทรเข้ามาที่ Tiger Shopping ค่ะ
ค่ะ
023518000 นะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
ไทเกอร์ช้อปปิ้งเพื่อนที่รู้ใจคุณ